ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับในเรื่องของการศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มีเด็กชาติพันธุ์หลายคนเลยครับที่เกิดในประเทศไทยแต่เขาประสบปัญหาในเรื่องของการศึกษาจะต้องมีการเปลี่ยนสถานศึกษาบ่อยๆย้ายที่เรียนกันบ่อยๆ แต่มาวันนี้ครับมีคุณครูท่านหนึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการท่านเล็งเห็นว่าการที่ย้ายที่เรียนบ่อยๆเปลี่ยนสถานศึกษาบ่อยครั้งนั้นอาจจะทำให้เด็กมีการเรียนที่ไม่ต่อเนื่อง แน่นอนครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับแม่พิมพ์ของชาติที่มีอุดมการณ์อันแรงกล้าเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะให้ เด็กชาติพันธุ์ได้เรียนจนจบครับ ทางขวามือผมครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อหวี อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวไอศวรรณบุญสังค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มนักข่าวหญิง2บ้านบ่อหวีค่ะ ดิฉันได้มาเป็นผู้อำนวยการในปีการศึกษานี้นะคะนโยบายของดิฉันก็คือรับเด็กชาติพันธุ์ค่ะเด็กที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทางสัญชาติเข้ารับการศึกษาเพื่อลดปัญหาที่จะเกิดในชุมชนค่ะสำหรับชุมชนบ้านบ่อหวีเรานะคะก็จะมีเด็กที่ อพยพย้ายถิ่นฐานแต่ว่าเขาอยู่ ในตัวชุมชนเนี่ยนานแล้วนะคะซึ่งก็จะได้รับการดูแลจากฝ่ายปกครองเด็กทุกคนที่ อยู่ในชุมชนบ้านบ่อหวีนะคะ ที่จะเป็นตั้งแต่เด็กเล็กตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปค่ะหรือจนกระทั่งเด็กโตที่ไม่ได้รับการไม่ได้รับเข้ารับการศึกษานะคะตรงนี้ดิฉันก็จะได้ให้คุณครูอะค่ะทุกคนเข้า ไป สำรวจในหมู่บ้านโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะเพื่อไปคัดกรองตามกลุ่ม ประชากรที่อยู่ในชุมชนค่ะถ้าเด็กคนไหนที่ไม่ได้รับ เข้าเรียนเห็นว่าไม่ติดตามผู้ปกครองไปทำงานแล้วก็ไม่ได้รับเข้ารับการศึกษาตรงนี้ดิฉันก็จะให้คุณครูค่ะช่วยแจ้งว่าเราสามารถรับมาเรียนได้นะโดยที่ผู้ปกครองก็จะได้ไม่ต้องเกรงกลัวเรื่องของว่าจะผิดกฎหมายนะคะเรื่องของ บุคคลที่ไม่มีสัญชาตินะคะเข้ารับการศึกษาได้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ดิฉันก็ประสานกับทาง ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยค่ะตรงนี้ก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้อีกทางหนึ่งเด็กก็จะได้รับการศึกษา 100% ในชุมชนบ้านบ่อหวีเรานะคะอย่างแน่นอนค่ะตรงนี้ ก็หนึ่งก็คือเพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในชุมชนเพราะว่าถ้าเกิดเด็กไม่ได้รับการศึกษาแน่นอนค่ะว่าจะเกิดในเรื่องของพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของพฤติกรรมที่ก้าวร้าวแต่ถ้าเกิดเด็กได้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงป.6 นะคะ เขาก็จะมีคุณครูเป็นหลักที่เป็นเปรียบเสมือนพ่อแม่คนที่2นะคะที่เขาจะต้องเชื่อฟัง นะคะแล้วก็สั่งสอนให้มีคุณธรรมจริยธรรมตามโรงเรียนในกองทุนของเราด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนที่เป็นอยู่แนวตะเข็บชายแดนเลยระหว่างไทยกับเมียนมานะครับซึ่งแน่นอนครับ พอบอกแบบนี้เนี่ย หลายๆท่านก็คงไม่อยากจะมา แต่ทำไมคุณครูถึง มาเป็นผอ.ที่นี่อันนี้คือจุดไฮไลท์เลยครับ
ค่ะค่ะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะดิฉันเคยเป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านห้วยมาลัยอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะและ เป็นรองผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนบ้านห้วยกบอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งจุดที่ดิฉันอยู่ติดชายแดนเลยค่ะก็จะมีการอพยพย้ายถิ่นฐานเนี่ยค่อนข้างบ่อยแล้วก็เข้า มาตลอดค่ะ แล้วโรงเรียนที่ดิฉันอยู่แล้วก็เด็กที่ดิฉันได้เคยสอนนะคะก็จะเป็นเด็กที่พูดไทยไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีสัญชาติตรงนี้ เราก็เปิดโอกาสให้กับเด็กกลุ่มนี้ค่ะเข้ามาในสถานศึกษาซึ่งจุดมุ่งหมายของพวกผู้ปกครองที่เข้ามาเรียนให้บุตรหลานเข้ามาเรียนนะคะก็คือต้องการให้ลูกเขาอ่านออกเขียนได้สามารถคิดเลขได้นะคะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ผอ.เป็นครูมากี่ปีแล้วครับ
10 ปีค่ะ
10 ปีท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราคิดตามกันไปนะครับ10 ปีเนี่ยผอ.อยู่โรงเรียนที่เป็นตะเข็บชายแดนตลอดหรือเปล่าครับ
อยู่มาตลอดเลยค่ะจนใช่ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชม สำคัญครับว่าทำไมเนี่ย จิตวิญญาณของความเป็นครูเนี่ยเราต้องการให้เด็ก มีการศึกษาที่ดีใช่ไหมครับทำไมถึงเลือกแต่โรงเรียนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน
สำหรับดิฉันแล้วดิฉันคิดว่าที่ได้มาอยู่โรงเรียนบ้านบ่อหวีอะค่ะ กลุ่มของเด็กจากการสำรวจนะคะก่อนที่จะมาเข้ามารับตำแหน่งตรงนี้ค่ะดิฉันก็ได้มาสำรวจชุมชนสำรวจความต้องการของชาวบ้านค่ะว่าต้องการให้เด็กที่เขาเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้มีคุณลักษณะอย่างไรต้องการอย่างไรก็คือจากที่สำรวจก็เรื่องของการอ่านเขียนนะคะแล้ว ตัวดิฉันน่ะก็ถนัดอยู่กับกลุ่มเด็กชาติพันธุ์ รู้สึกคลุกคลีแล้วมีความสุขเด็กเขา มีการพัฒนาในลักษณะรูปแบบที่ดิฉันคุ้นเคยนะคะก็มองว่าในการพัฒนาเด็กกลุ่มนี้ค่อนข้างง่ายมากกว่าเพราะว่าเขาจะถนัดเรื่องของอาชีพค่ะอาชีพที่จะต้องส่งเสริมเขาไปต่อยอดในอนาคตได้ด้วยค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยนะครับชัดเจนครับ ทำในสิ่งที่ชอบไปสู่อาชีพที่ใช่ใช่ไหมครับอันนี้คือต้องการให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
เขามาเรียนกับเราแล้วเขามีอาชีพที่เขาสามารถ ไปช่วยเหลือตัวเองและครอบครัวเขาได้
ไป ค่ะ
ครับ ทีนี้เลยครับ ผมว่า มีอีกน้องๆอีกหลายคน สมมุติว่าเขาอยากจะเรียนแล้วก็อยู่แถบเนี้ย เขาไม่รู้ว่าบางทีเขาจะไปอยู่ตรงไหนเขาจะติดต่อคุณครูได้อย่างไร
ค่ะ ดิฉันจะเข้าประชุมหมู่บ้านนะคะทุกๆเดือนตรงนี้ก็จะแจ้งกับทางตัวผู้ใหญ่และ ชาวบ้านที่เข้ามาประชุมอะค่ะ ในวันนั้นว่าถ้าเห็นว่ามีเด็กที่ยังไม่ได้เข้ารับการศึกษานะคะให้ติดต่อประสานมาที่ตัวผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือทหารค่ะหน่วยงานทหารจะอยู่รอบๆโรงเรียนเราหรือแม้กระทั่งตัวคุณครูเองนะคะคุณครูที่จะเข้าไปเยี่ยมบ้านของเด็กทุกรายค่ะตรงนี้สามารถเข้ามาได้เลยแม้แต่ตัวดิฉันค่ะด้วยค่ะก็มาแจ้งได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าทุกช่องทางเลยนะครับที่เป็นช่องทางของหน่วยงานของรัฐนะครับสามารถติดต่อได้แล้วเดี๋ยวทุกช่องทางเนี่ยจะมาบรรจบที่ผอ.โรงเรียนบ้านบ่อหวีแห่งนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับที่สำคัญเลยในเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติด ที่นี่พบปัญหานี้บ้างไหมครับ
ด้วยชุมชนบ่อหวีเรานะคะก็จะมีในเรื่องของ น่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดค่ะตรงนี้ทางโรงเรียนก็ได้รณรงค์ให้ความรู้กับเด็กไปนะคะเพื่อที่จะได้ไป อธิบายให้กับทางผู้ปกครองฟังนะคะว่ามันมีผลดีผลเสีย ผลร้ายอย่างไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ทางเด็กเองก็จะได้ไม่ต้องไปยุ่งทางผู้ปกครองก็จะได้เลิกตรงนี้แล้วก็มีการรณรงค์ด้วยนะคะค่ะ
ท่านผู้ชมครับและนี่คือจิตวิญญาณของความเป็นครูนะครับของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน บ่อหวี อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับที่เป็นห่วงเป็นใยต่อเด็กชาติพันธุ์ทุกคนนะครับต้องการให้เด็กไปสู่จุดหมายที่สูงสุดของชีวิตนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผอ.มากเลยนะครับที่ได้มาพูดคุยกับเราและ ส่งความห่วงใยไปถึงน้องๆทุกคนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ